สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้ SP พรพรมากับ อาหารพร้อมปรุง อันนี้ก็คือวุ้นเส้น อบหม้อดินนี่นะคะ วุ้นเส้นอบหม้อดิน ของชอช้างค่ะ นี่มีรางวัลการันตีจากเปิดพิสดารด้วยค่ะ เส้นเหนียวนุ่มหอมอบอวนอร่อยติดใจ นี่มีวิธีการทำบอกด้วยนะคะ วิธีการปรุง เปิดซองตวงน้ำ เอาน้ำใส่ลงใน ภาชนะเป็นหม้อเป็นกระทะก็ได้ค่ะ แล้วก็ นี่ค่ะ น้ำปริมาณน้ำก็บอกให้วัดด้วยถุงนี้ได้เลยตรงขีดแดงนี้ก็คือปริมาณ 200 ml ก็ เดี๋ยวมาดูข้างในซองกันนะคะ แล้วก็ตัดปากถุงปากซองออกก่อนเลย ข้างในเป็นยังไงมาดูกันค่ะ นี่ มีวุ้นเส้นแล้วก็มีน้ำปรุงค่ะ นี่น้ำปรุงเป็นแบบนี้แล้วก็มีวุ้นเส้น ก็เอาวุ้นเส้นพักใส่ชามไว้ก่อน นี่ไม่มีหม้อดินก็ใช้หม้อ ธรรมดานะคะ อันดับแรกเรามาตวงน้ำกันก่อนค่ะ เขาบอกว่าให้ได้ถึงขีดแดงค่ะ เพื่อให้ความอร่อยตรงสูตรของเขาก็ทำตามสูตรที่เขาบอกค่ะ ก็ได้แล้วน้ำ นี่ 200 ml ค่ะ แล้วก็เอาน้ำใส่หม้อ จะใช้หม้อใช้กระทะก็ได้นะคะ พี่พรพรใช้หม้อตัวนี้แล้วเขาบอกว่าลำดับต่อไปก็คือ เอาเครื่องปรุงใส่ลงไปในน้ำค่ะ ก็ตัดซองเครื่องปรุงแล้วก็ใส่ลงไปในน้ำ แล้วก็คนให้เข้ากัน นี่ เครื่องปรุงลงมาหมดแล้วก็คนเครื่องปรุงกับน้ำ ประมาณนี้นะคะกดคนให้เครื่องปรุงละลายเข้ากับน้ำค่ะ เข้ากันดีแล้วก็ เอาวุ้นเส้นที่ค่อยมาลงไปเลยค่ะไม่ต้องแช่น้ำด้วยค่ะ นี่ ใส่วุ้นเส้นลงไปแล้วก็ไปตั้งไฟกันค่ะ ไปปรุงกันนะคะ ก็ตั้งให้น้ำพอเดือดถ้าเรามีเนื้อสัตว์อะไรหรือว่าผักจะใส่ก็ ใส่ลงไปได้นะคะ SP พรพรมี ปลาทูน่ากระป๋องกันเลยใส่ปลาทูน่ากระป๋องค่ะ ได้ที่แล้วก็ ใส่ต้นหอมค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เสร็จเรียบร้อยได้วุ้นเส้นอบ ปลาทูน่า ในแบบของ SP พรพร Family ค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนะคะ สวัสดีค่ะ